สวัสดีครับผมเชฟนะนะครับเชฟไทยในเมืองโอ๊คแลนด์นิวซีแลนด์นะครับ มื้อนี้ก็สิมาตอบคำถามนะครับ พี่ๆน้องๆก็ถามเข้ามาหลายนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ ว่าเวลาผัดกับข้าวนะครับ เปิดกระทะไว้เนี่ยที่ใส่น้ำมันนี่ครับ เป็นหยังคือเทออกเป็นหยังคือบ่ผัดต่อนะครับ กับข้าวแต่ละจานนะครับ แต่ละเมนูก็ ความละเอียดในการผัดก็สิแตกต่างกันไปนะครับ เวลาเราผัดบ่ว่าสิเป็นอาหารไทยอาหารจีนนะครับ การผัดนะครับก็สิ วิธีการนะครับก็ บ่บ่คือกันนะครับ เมื่อกี้ผมเทน้ำมันออกไปนะครับแล้วก็เอาน้ำมันใหม่ออกมาพี่ๆน้องๆสังเกตเบิ่งกระทะนะครับ เมื่อกี้ผมเอาน้ำมันร่อนนะครับร่อนกระทะ นะครับ น้ำมันก็สิเคลือบกระทะตอนนี้ ในกระทะผมก็สิเงานะครับ แต่ถ้าเฮาเวลาเฮาผัดกับข้าวไปเลยเนี่ย เฮาใส่น้ำมันไปตรงกลางกระทะ แล้วก็อาจสิเอาตะหลิวหรือกระบวยเคี่ยๆสักหน่อยนะครับ น้ำมันก็สิบ่เคลือบกระทะอาจสิบ่ทั่วถึงนะครับเวลาผัดกับข้าวบ่ว่าสิเป็น ข้าวผัดนะครับ หรือว่า ผัดผักนะครับ บางทีนะครับกับข้าวเฮา ไปโดนที่ บ่มีน้ำมันเคลือบนะครับกระทะที่บ่มีน้ำมันเคลือบนี่ กับข้าวในส่วนนั้นอาจสิ ไหม้นะครับ บ่เงาน้ำมันนะครับ นี่ครับ มันก็สิเป็นเทคนิคนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ในการสังเกตนะครับ เวลาผัดกับข้าวนะครับ ถ้าถามว่า เฮาน้ำมันใส่ตรงกลางแล้วก็ผัดเลยได้บ่ ก็ได้นะครับแต่ว่าความไหลลื่น นะครับ ของการผัดมันก็สิลดลงนะครับ ตัวนี้สิเป็นผัดไทยนะครับผมใส่ไข่นะครับ พี่ๆน้องๆก็เบิ่งกระทะนะครับกระทะสีเงางามนะครับตัวนี้ผมก็สิ เส้นนะครับเวลาเราหมุนให้เส้นเบิร์นกับกระทะกับน้ำมันนี่ครับเพื่อให้มันนิ่มนะครับ ตัวนี้มันก็สิ เส้นนี่ก็สิ เกิดการแบบเบิร์นนะครับเกิดการ ปฏิกิริยากับกระทะนะครับความร้อนนะครับมันก็สิทั่วถึงนะครับทำให้เส้นนิ่มนะครับ ทำให้เส้นนิ่มได้เร็วนะครับ นี่ครับเส้นก็สิแบบ เส้นบ่ขาดนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็สิเป็น เทคนิคเล็กน้อยนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ บางทีบางคนอาจสิมองข้ามนะครับมือใหม่อาจสิ บ่ทันได้ รู้นะครับ พี่ๆน้องๆก็สามารถสิไปปรับใช้นะครับใน การผัดนะครับแต่ละเมนูนะครับ หรือว่าผู้ใดสิมีเทคนิคแต่ละอย่าง ก็บ่ว่ากันนะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เชฟไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ